ปฏิเสวามิยา
วเตวเสตาสปฏิกาตายอุณาสปฏิกาตายตัสมะกสวันตาตปสิริสปสัมปทานังปฏิกาตายยาวเตว
หิริโก
อินัมปฏิจาตนาตังปฏิสังกายโยนิโส
เป็นต
ปะตังปฏิเสวามิเนวัตวายนามัตายนามันตนายนาวิโภสนายยาวเทว
อิมาต
กายาสติติยายาปนายวิหิสุปรติยา
ปามจริ
ยาโนกายอิติปุรานันจะเวทนัง กามินวันจะเวทนัง
นอุปา
เทสามิยาตาจะเมภเวสเดนวัจตาจะ
ภา
สวิหารจาติ
ปฏิ
สังฆายโยนิโส
เส
นาสนังปฏิเสวามิเนวเทวเสตาสปฏิกาตายอุณสปฏิกาตายตันสมกสวันตาตปสิริสป
สัมภา
ทานังปฏิกาตายยาวเทว
อุตุปริ
ยวิโนตนังปฏิคันนานารามาตัง
ปฏิตัง
กายโยนิโส
นิรา
นาปัจจยเปสะจะปเรกา
ลัง
ปฏิเสวามิยวัเทวอุปานานังวยาปฏิการเวทนานังปฏิกาตายะอภยาปัจจปรมตายาติ
ยถาปัจ
จยังปวัตมานานาตุมาตเมเวตัญญติตัง
เก
วรันตันตุปปุญญโกจะโบกโรตาตุมาตโกนิ
สัต
โตนิเจวสุนโรสัพ
พา
หิมาอิมานิเสวรานิอติโกจนิยา
นิมา
โหติกายาปัตวะอติวิยจิโกจนิ
ยา
นิจายันติยตาปัจจยังปวัตมานันตันตุมาตเมเว
ตัง
ยติตัง
ปิน
ตบันโต
ตโตต
ปุญญโกจะโบกโรตา
ตุมา
ตโกนิสันโตนิเจวสุญโย
สัพโพพนายังมิน
ปันโตอติโกจนิโยอิมัง
โพ
ทิกายาปัตวะอติวิยจิโกจนิ
โย
ชายันติยตาปัจจยามภวัตมานันตาตุมัตเมเวตัญญติตัง
เสนา
สนันตตุปโพธโกจะโบกโรนาตุมาตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโย
สัพพานิ
ปนอิมานิ
เส
นาสนานิอติโกจนิยาอิมังโพธิกายาปัตตวะอติวิยเจโกจนิยานิชายันติยตาปัจจยังปวัตมานันตาตุมาตเม
เวตังยติทังกิลา
นาปัจจยเปสัจจปริกา
โรตตุ
โภบุญโกจะโมกโรตาตุมาตโกนิ
สั
โตนิเจโวสุญโยสัพ
โพ
พนายังราณปัจจยเปสัจจปริ
คาโล
โกจนิโยอิมังโพธิกายาปัตตวะอติวิยเจโกจนิโยชายันติ
อาจมยา
เวกตวาย
าเจ
วรันตนิโพตันตัญญาวันเทวเสตาสัพพติกาตายะ
อุน
อาสัพพติกาตายะตาสัพพะสวะตาสัพพสิริสัพพสัมปัสสนาปฏิกาตายะยาวันเทว
หิริโก
ปิณปเตจานนาตัง มยาปัจจเวกตวาย
โย
ปินตปันโตปริพุตโตโสเยวตวายนมนายนมันตนายนวิปุสนาย
ยา
วันเทว สกายาสนิติยายาปนายวิหิสุปรติยาพระมจริยา
โน
กายอิติปุรานันจเวทนัง กามินวันจเวทนัง
นาอุปา
เทสามิยาตราจเมภเวทเตนวันตาสัพพสุวิหารโรจาติ
ชมยา
วันจเวกตวา
เส
นาสนัน
ปริโภ
ตันตัญญาวเทว
ติ
ตัสสะปฏิกาตายอุณาสปฏิกาตายทันสมกสวะ
ตา
นมัสเรสัพพสัมปัสสนาปฏิกาตาย
ยา
วเทว
อุตุปริ
อินทยเวโนตนังปฏิสารารามาตัง
ชม
ยาปัจจเวกตวา
โย
ราณปัจจยเวสาจปริคา
ปริ
ริพุตโตโสยาวเทวอุปานานังวย
า
ปฏิกานังเวทนานังปฏิกาตายะ พยาปัจจปรมัตตายาติ
ตยิเม
ภิกขเวธัมมาปาปฏิเตนะภินาปัจจเวทิตาภังอัตเมตัสเววันนิยังยาโตภะคะโตนิปาปฏิเตนะภินาปัจจเวทิตาภังปรมติปาทาเมเจวิกานิปาปฏิเตนะภินาปัจจเวทิตาภังอัญโยเมอาคาโภกรณีโยนิปาปฏิเตนะภินาปัจจเวทิตาภังอาจินโกเมอาตาเสระโตนะอุปวัตตังเตนิปาปฏิเตนะภินาปัจจเวทิตาภังอาจินโกมังอนุเวจเวโยสัพพมจาริเทระโตนะอุปวัตันเตนิปาปฏิเตนะภินาปัจจเวทิตาปัญจเพหิเมภิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวนิปาปฏิเตนะภินาปัจจเวทิตาภังกัมมัสสโกมิกัมมนายาโตกัมมโยนิกัมมปันโตกัมมปฏิจรโนยังกัมมังกเรสามิกรยานังวาปาปะกังวาทัสนายาโตภเวสามิติปาปฏิเตนะภิ
ปัจจเว
ทิตาภังกตัมโพตัสเมระตินติวาเวติปตันเตติปาปฏิเตนะภิ
ทัง
ปัจจเวกิตาภังอาจินโก สุญญากาเรอภิรมาเมติปาปฏิเตนะภิ
ทัง
ปัจจเวกิตาภังอาจินโกเมโวตริมโนสตัมมาอรมยานัตตาสนวิเศโสเตกโตโสหะปาจิเมกาเลสพระมจาริหิปุตโต
นะมัง
อุปเวสามิปาปฏิเตนะภินะ
ปัจ
จเวกิตาภังอิเมโกภิกขเวทัสธัมมาปาปฏิเตนะภินะปัจจเวกิตาภาติ
ภุตาภาโค
ภวติเวภโวโตสังฆังอราภโวนังอุปเจวันติโยเมตานั นะโตปฏิยังยัญชนะปทายานินิกเมราชตานิโยสัพพะตโพชิโตโหติโยเมตานันโตปฏินาสโยรามสันตินาติมันเยติกาติโยสัพเพอเมเตตระติโยเมตานันโตปฏิโหโตสักการังเอติสปายปฏินันติโตยาเตนังโอตโมโหติโยเมตานันโตปฏิสังกตวาสังกโตโหติโรโหติสการโววันตเกติปโตโหติโยเมตานันโตปฏิโกจักโกระปเตโกจังวันตโกปฏิวันทนังยโสเกเตนะปะโพติโยเมตานันโตปฏิอากิยตาปาจารติเทวตายวิโรจติจริยาอาจยิโตโหติโยเมตานันโตปฏิกาโวตาจะปจายันติเกเตโหทังวิโรหติโหตานังปรมาสนาติโยเมตานันโตปฏิตริโตปาปตาโตวาโลกโตปฏิโตนโรจุโตปฏิตังนปฏิโยเมตานันโตปฏิวิโรหโมนสันตานานิโกธมิวมารุโตเมตานาปสันติโยเมตานันโตปฏิ ติ
อาติโอนยิ
สวิชโยธัมโมโลเกอนุตตรสัพพสัตหิตาตายตันตวังกันนาหิเตวเตปริวาเจราชตันเตอมโนเสหิภาวะเกพยาเกนาเกวิเสพุเตกาลมรณเนนวาสัพพสมามรณาโมโตตเปตวะ กมาริตันตันเสวะอนุภาเวนะโหตุเทวสุเกสตาสุตเสรังสมาทายธรรมังสุจริตันจเรตันเสวะอนุภาเวนะโหตุเทวสุเกสตา อินันติติตังโพจันดารนังวาจนังกโรงปเรสันเตสนังสุตวาตัสสะอายุภวัตติ ติ
เวโน
อัปยาปัญโยเนโกสุขีอัตตา นังปริหารามิสัพเพสัตตาเวราโหตุปยาปัสสะโหตุเนกาโหตุสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปโมจันตุสัพเพสัตตานาตสัมปันติโตมาวิกาจันตุสัพเพสัตตาธัมมาสกากัมมตายาตากัมมโยเนกัมมปันโตกัมมปฏิสรณายังกัมมังกเรสันติกัลยาณังวาภาคกังวาตาสตายาตาภเวสันติ ติ
วันทามิเจ
ติยันสัพพันสัพพันธาเนสุปฏิติตาสาเรริกตาตุมหาโพธิพุทธรูปันสกรันสัจจา
เท
วันตาสันติวิหารวาสิเนตุเปกเรโพธิกเร เดยตาธรรมทาเนนะภวันตุโพธิตาโสติกโรนเตตวิหารมันตเรเตราชมัจจนวกาจะเพกโวสารามิกาตานปเตอุปาสกากัมมาจเตสานิกมาจเยจราสาปานพุทธาสุขิตาภวันตุเตจราพุจาเยพิญาณสัมภวาสังเสนจาตาตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปเตจเตสัพเพปิโตคานตกโรนตุสังขยานทาสุจิรันจันตังธรรมโมธรรมะตราจะโมคราสังโฆโหตุสมาโควาทายจะหิตายจาเมรังอตุสัตตมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติสัมภาปนายามธรรมเมอริยา อเวทิเต
ปาลสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารัสเมพระธรรมเมตังบุรพารัสเมพระสังฆานันตุกโรคพยาวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเยสัพพทานาสัพพราภังภวันตุเม รักขันตุตุราคันตุอคเนรัสเมพระพุทธคุณังอคเนรัสเมพระธรรมเมตังอคเนรัสเมพระสังฆานันตุกโร พยังนิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพปันสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเย ปันตนาสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุตังปิรัสเมภะพุทธคุณังทัสเสรัสเมมสังเมตังทัสเสรัสเม พระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโตสัพพโรสัพพปันสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรเดรัสเมพระพุทธคุณังหรเดรัสเมพระธรรมเมตังหรเดรัสเมพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพปันสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจเจมรัสเมพระพุทธคุณังปัจเจมรัสเมพระธรรมเมตังปัจเจมรัสเมพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพสัพพโสสัพพโรสัพพปันสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุมายาพระสเมพระพุทธคุณังมายาพระสเมพระธรรมเมตังมายาพระสเมพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพปันสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสเมพระพุทธคุณังอุดรรัสเมพระธรรมเมตังอุดรรัสเมพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพปันสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอิสารสเมพระพุทธคุณังอิสารสเมพระธรรมเมตังเมสารส เมพระสังฆานันตุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพโตสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุตุราคันตุอากาศรัสเมพระพุทธคุณังอากาศรัสเมพระธรรมเมตังอากาศรัสเมพระสังฆานันตุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโกสเนจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพราบังภวันตุเม รักขันตุสุราคันตุปัตเวรสเมภะโพธคุณังปัตเวรสเม มสังฆตังปัตเวรสเมภะสังฆานันตุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพโทสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพโกรสเนจันไรวิวันใจเยสัพพทานันสัพพราบังภวันตุเม
ราคันตุ
สุราคันตุ